ย้อนชมภาพก่อนเข้าวงการ สิบ พระเอกดังหล่อจริงไร้ศัลยกรรมหล่อนี้มีตั้งแต่เกิดจะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณมาริโอ้ เมาเลอร์ พระเอกหนุ่มคนนี้เข้าวงการมาตั้งแต่สมัยวัยละอ่อน จากนายแบบโฆษณาจนมาถึงพระเอกละครหลังข่าว หากลองสังเกตความหล่อของหนุ่มโอจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หลายคนฟันธงมาเลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ศัลยกรรมอย่างแน่นอน คุณนายนภัทร พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่มีใบหน้าฟ้าประทาน ถึงแม้ก่อนเข้าวงการหนุ่มคนนี้อาจจะยังไม่หล่อขนาดนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าหนุ่มนายนั้นมีพัฒนาการความหล่อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นความหล่อที่ไม่ได้ผ่านการศัลยกรรมใดๆ ความหล่อที่กลายเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคน เรียกได้ว่าทั้งหน้าตารูปร่างตรงสเปคสาวๆ เห็นแล้วใจละลายเลยทีเดียวละครับ คุณหมากปริญเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่เกิดมาก็หล่อแบบนี้ เกิดมาไม่ต้องเรียกหาหมอศัลยกรรม เพราะความหล่อความแมนความแฮนซัมมันมีอยู่ตั้งแต่เกิดเลยล่ะครับ แถมฝีไม้ลายมือของการเล่นละครนั้นก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย คนอะไร perfect สุดๆไปเลยล่ะครับ คุณโตโน่ภาคิน พระเอกหนุ่มหล่อหน้าตี๋จากบ้านเดอะสตาร์คนนี้ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีใบหน้าหล่อตี๋มาตั้งแต่เข้าร่วมประกวด ยิ่งตอนนี้ความหล่อยิ่งทวีคูณ งานนี้ไม่ต้องสืบ เพราะหนุ่มโตโน่นั้นเขาไม่เคยศัลยกรรมแต่อย่างใด รวมถึงจมูกที่สวยพุ่งนั้นก็ไม่ศัลยกรรมอย่างแน่นอนครับ คุณเก้าจิรายุ นักแสดงเด็กที่เติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพมากๆ ทั้งหน้าตาที่หล่อใสไม่ผ่านมีดหมอ อีกทั้งฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้น แถมพอเป็นหนุ่มแล้วมีเสน่ห์มากมายก่ายกอง โดยเฉพาะเรื่องการแสดงที่เล่นกี่เรื่องก็ต้องขอยกนิ้วให้กับหนุ่มคนนี้ไปเลยครับ คุณติ๊กเจษฎาภรณ์ ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองออกฉาย จนถึงตอนนี้พระเอกมาดนิ่งคนนี้ก็ยังหล่อจัดเต็มอยู่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าการเวลานั้นทำอะไรพี่ติ๊กของเราไม่ได้เลยจริงๆครับ จะมองมุมไหนพี่ติ๊กก็ยังหล่อเท่ไม่เปลี่ยนไปเลย คุณณเดชน์ คูกิมิยะ หนุ่มคนนี้ก็หล่อแบบไม่ศัลยกรรมเช่นกัน พอตั้งแต่สมัยเรียนที่มัธยมที่ขอนแก่น จนเข้าสู่วงการบันเทิง หน้าตาก็เหมือนเดิม เรียกได้ว่าหล่อขึ้นตามวัย เพราะหากนำรูปสมัยเด็กๆมาเทียบจะเห็นได้ชัดเลยว่า ณเดชน์ความหล่อออร่านั้นมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเอง คุณเจมส์จิรายุ หนุ่มหล่อหน้าใสที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ หนุ่มคนนี้เป็นพระเอกที่หน้าเด็กมากๆ เข้าสู่วงการมายังไง ตอนนี้ก็ยังหล่อใสแบบนั้น และที่สำคัญเลยนะครับ หนุ่มเจมส์เขายังเป็นหนุ่มหล่อที่จมูกสวยมากๆ แบบไม่ได้ศัลยกรรมเลยทีเดียว คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกหนุ่มมาดเข้มที่ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเวียร์นั้นเขาหล่อแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ ตอนนั้นเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้น ถ้าหากใครที่เคยเห็นหนุ่มคนนี้ตั้งแต่ครั้งที่ยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะเชื่อได้เลยว่าความหล่อนี้หนุ่มเวียร์เขาไม่ได้ศัลยกรรมแต่อย่างใด ปิดท้ายกันที่คุณอนันดาเอเวอริงแฮม พระเอกหนุ่มลูกครึ่งออสเตรเลียลาวที่เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี จากภาพยนตร์เรื่องอันดากับฟ้าใส ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปนานหลายสิบปี แต่ความหล่อความเท่ก็ยังคงเหมือนเดิม หล่อไม่ได้ศัลยกรรมของแท้ ต้องยกให้หนุ่มคนนี้ไปเลยครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ